นิสสันฟรอนเทีย ปี 02 ยกสูงครับ สีสันรอบคันตามสภาพตามการใช้งานนะครับ มีซีดด่างแดดเลีย ตามสภาพเลย ทรงโฟร์วิวสวยๆแล้วครับ โหดๆมีฐานใส่วินให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สีสันมีแดดเลียซีดด่าง ภาษี66นะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบ แดดเลียประมาณ 2-3 ชิ้นครับ ทรงลุยๆครับ เครื่อง 2005 นะครับ เกียร์ธรรมดา ขับ4 4 wheel นะครับ คอนโซลลายไม้ แอร์เย็นนะครับ 4 ประตู กว้างขวางนั่งได้สบาย ภายในเบาะหนัง ตามสภาพครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้3 บาน หลังซ้ายไม่ขึ้นลงครับ ช่วงล่างดีครับ ขับขี่ดี เอาไปลุยป่าได้เลยสบายๆคัสซีสวยครับ ไม่มีผุ ล้ออะไรมีให้ครบ โช้คเซ็ตมาแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ครับรอบตัว เอาใจคนลุยป่าลุยเขาครับ ขับขี่เล่นได้สบาย สายแคมป์สายกลางเต็นท์ ตักเครื่องให้ชมครับ ติดแล้วครับทีเดียวนิ่มๆเงียบๆ เลขไมล์202,000นะครับ ประมาณนี้เลย ภายในก็ไม่น่าเกลียดนะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับบอกว่าสวีทโฮมพาร์คต่างจังหวัดจอขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลยครับ